สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมารีวิว เหรียญเจริญพร หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ระลึกวางศิลาฤกษ์นะครับ อาคารเรียน บุญญา อาคารเรียนของ นะครับ อาคารเรียน อนุบาลนะครับอาคารเรียนอนุบาล ก็รุ่นนี้ป๋องสุพรรณนะครับสร้าง ป๋องสุพรรณเป็นคนสร้างนะครับ ผมก็ได้เนื้อทองแดงมานะครับ ทองแดง เจริญพรล่างนะครับ องค์หลวงพ่อก็ ติดองค์นี้นะครับ ก็ สร้างเยอะอยู่นะครับแต่ผมไม่รู้จำนวนสร้างนะครับ เจริญพรล่างก็อีกเหรียญหนึ่งก็ นะครับ เป็นเจริญพรเหมือนกันครับ แต่ครึ่งองค์นะครับ ครึ่งองค์ ทองแดงลมดำนะครับรุ่นนี้ ก็ เช่าหาก็ระวังให้ดีนะครับช่วงนี้ เก๊ระบาดมากครับ ของเก๊ก็ ดูให้ดีนะครับ ราคาก็ จะถูกลงมาหน่อยนะครับของเก๊ ก็ควรเช่าหากับคนที่เรา ในเพจนะครับ ไว้ใจกันได้นะครับ ก็ ขอจบเพียง เท่านี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาหารีวิว รุ่นต่อๆไปนะครับผม รุ่นนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ